สวัสดีค่ะ ตอนที่แล้วเราได้ศึกษาถึงแนวคิดพื้นฐานของการเลือกตัวอย่าง โดยทั่วไปจำนวนหน่วยในประชากรจะมีเยอะมาก จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอย่างเพื่อประหยัดเวลาและก็ค่าใช้จ่าย และก็ได้เรียนรู้ถึงคำศัพท์ต่างๆ คำว่าประชากร population ตัวอย่าง sample หน่วยตัวอย่าง sampling unit แล้วก็ตัวแปร variable ซึ่งประกอบด้วยตัวแปรเชิงปริมาณ quantitative variable variable และตัวแปรเชิงปริเชิงคุณภาพ qualitative variable ครั้งนี้เราจะครั้งนี้เป็นตอนที่สอง เราจะได้ศึกษาความหมายของการเลือกตัวอย่าง ประเภทของการเลือกตัวอย่าง แล้วก็จะเน้นไปที่การเลือกตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็น มาดูความหมายของการเลือกตัวอย่างก่อนนะคะ การเลือกตัวอย่างหรือภาษาอังกฤษ sampling บางทีใช้คำว่าการสุ่มตัวอย่าง หรือใช้คำว่าการชักตัวอย่าง การเลือกตัวอย่างคืออะไร การเลือกตัวอย่างเป็นกระบวนการ คำว่ากระบวนการก็คือมีขั้นตอนว่าเราจะต้องทำขั้นตอนที่หนึ่งอะไร ขั้นตอนที่สองคืออะไร เพราะฉะนั้นการเลือกตัวอย่างจะเป็นกระบวนการเลือกตัวแทนประชากรมาเพียงบางหน่วย โดยวิธีการสุ่ม ซึ่งวิธีการสุ่มอาจจะใช้การจับฉลาก หรือใช้เลขสุ่มจากตารางเลขสุ่ม หรือใช้เลขสุ่มจากโปรแกรม Excel ก็ได้ ทีนี้ตัวแทนหรือตัวอย่างที่เราได้มา เราก็ทำการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาศึกษา แล้วก็สรุปไปยังคุณลักษณะของประชากร ในทฤษฎีการสุ่มตัวอย่าง เราจะถือว่าประชากรมีจำนวนนับได้ ก็คือประชากรมีจำนวนจำกัด การเลือกตัวอย่างจะแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือการเลือกตัวอย่างที่ใช้ความน่าจะเป็น ตรงกับภาษาอังกฤษว่า probability sampling กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการเลือกตัวอย่างที่ไม่ใช้ความน่าจะเป็น non probability sampling การเลือกตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็นก็จะมีอยู่หลายวิธี ได้แก่การเลือกตัวอย่างสุ่มแบบง่าย simple random sampling การเลือกตัวอย่างแบบมีระบบ systematic sampling การเลือกตัวอย่างแบบแบ่งชั้นภูมิ stratified sampling การเลือกตัวอย่างแบบแบ่งกลุ่ม cluster sampling แล้วก็การเลือกตัวอย่างแบบหลายขั้น ส่วนการเลือกตัวอย่างแบบ ไม่ใช้ความน่าจะเป็น non-probability sampling ก็ได้แก่การเลือกตัวอย่างแบบเจาะจง purposive sampling การเลือกตัวอย่างแบบใช้วิจารณญาณ judgment sampling การเลือกตัวอย่างแบบโควตา quota sampling แล้วก็การเลือกตัวอย่างตามความสะดวก convenience sampling ในที่นี้ในรายวิชานี้เราจะ ศึกษาการเลือกตัวอย่างที่ใช้ความน่าจะเป็น probability sampling นะคะ การเลือกตัวอย่างที่ใช้ความน่าจะเป็นจะมีความแตกต่างกับการเลือกตัวอย่างที่ไม่ใช้ความน่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ประการแรก การเลือกตัวอย่างที่ใช้ความน่าจะเป็นสามารถแสดงให้เห็นได้ว่าตัวอย่างขนาด n เล็กจากประชากรที่มีขนาด n ใหญ่ที่เป็นไปได้ทั้งหมดมีอะไรบ้าง ก็คือเราสามารถใช้ทฤษฎีการนับเข้ามาคำนวณจำนวนตัวอย่างที่เป็นไปได้ทั้งหมด ได้ ประการที่สอง กำหนดความน่าจะเป็นที่ตัวอย่างที่ I จะมีโอกาสถูกเลือกก็คือ ตัวอย่างแต่ละตัวอย่างจะมีความน่าจะเป็นที่จะถูกเลือก ประการที่สาม การเลือกตัวอย่างจะทำโดยวิธีการสุ่ม randomization วิธีการสุ่มก็อาจจะใช้วิธีการจับฉลากหรือใช้เลขสุ่ม ประการที่สี่ สามารถกำหนดตัวประมาณได้อย่างชัดเจนก็คือมีสูตรในการคำนวณค่าต่างๆ แล้วก็วัดคุณภาพของตัวประมาณได้ว่ามีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหน ประการที่ห้า สารสนเทศจากตัวอย่างสามารถนำไปสรุปยังประชากร ส่วนการเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นก็จะไม่มี สิ่งเหล่านี้ ในที่นี้ก็จะ ศึกษาเฉพาะการเลือกตัวอย่างที่ใช้ ความน่าจะเป็น probability sampling วิธีการสุ่มตัวอย่าง จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน ทำไมจึง ได้เกิดวิธีการสุ่มหลายวิธี ก็เนื่องจากลักษณะของประชากร มีลักษณะแตกต่างกันไป ถ้า ลักษณะของประชากรมีลักษณะที่ว่า หน่วยแต่ละหน่วยในประชากรมีความคล้ายคลึงกัน ภายใต้เรื่องที่เราทำการศึกษา แล้วก็เราสามารถหาบัญชีรายชื่อของหน่วยทุกหน่วยในประชากรเพื่อที่จะทำการสุ่มได้ อันนี้ก็ควรจะใช้ การเลือกตัวอย่างสุ่มแบบง่ายหรือ Simple Random Sampling ถ้าลักษณะของประชากร แบ่งเป็นพวกหรือกลุ่ม แล้วก็ ภายในพวกเดียวกันหรือกลุ่มเดียวกันมีความคล้ายคลึงกัน ต่างพวกกันมีความแตกต่างกัน ถ้าลักษณะประชากรเป็นเช่นนี้ ก็ควรจะเลือกใช้การสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้นภูมิ หรือ Stratified Sampling ลักษณะประชากรอีกลักษณะหนึ่งก็คือแบ่งเป็นกลุ่มหรือเป็นพวกเหมือนกัน แต่ว่า ต่างพวกกันจะมีต่างพวกหรือต่างกลุ่มกัน ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน อันลักษณะนี้ก็ ควรจะใช้การสุ่มตัวอย่างที่เรียกว่าการเลือกตัวอย่างแบบแบ่งกลุ่ม หรือ Cluster Sampling คราวนี้ถ้าหน่วยในประชากรเรียงเป็นเส้นตรง อันนี้ก็จะเหมาะกับ การเลือกตัวอย่างแบบมีระบบ Systematic Sampling ดังนั้นก็ควรจะวิเคราะห์ลักษณะประชากรก่อนว่ามีลักษณะอย่างไร แล้วก็เลือกใช้วิธีการสุ่มให้เหมาะสมกับลักษณะประชากร เพื่อตัวอย่างที่ได้ออกมาจะเป็นตัวแทนที่ดีของประชากร แล้วก็เราก็ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลจากตัวอย่างนั้น แล้วก็นำไปสรุปยังประชากร นั้นตอนที่ที่สองนี้ก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับความหมายของการเลือกตัวอย่าง ประเภทของการเลือกตัวอย่าง ซึ่งจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือการเลือกตัวอย่างที่ใช้ความน่าจะเป็น แล้วก็การเลือกตัวอย่างที่ไม่ใช้ความน่าจะเป็น สำหรับรายวิชานี้เราจะเน้นไปที่การเลือกตัวอย่าง การเลือกตัวอย่างที่ใช้ความน่าจะเป็นหรือ probability sampling ก็ขอจบตอนที่สามไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ